นี่คือความเชื่อสุดแปลกของเปเป้เรน่าก่อนลงสนาม อดีตนายทวารลิเวอร์พูลและนาโปลี มีความเชื่อประหลาดเช่นเดียวกัน แถมแบ่งเป็นช่วงเวลาก่อนและระหว่างการแข่งขันเสียด้วย โดยหนึ่งคืนก่อนการแข่งขัน จะรับประทานแซนด์วิชแฮมชีสและไวน์หนึ่งแก้ว แม้นักโภชนาการจะเตือนว่าอาหารเหล่านี้ไม่เหมาะกับนักกีฬา แต่เขาเชื่อว่ามันทำให้หลับและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และ หก ชั่วโมงก่อนการแข่งขัน จะขับรถยนต์ส่วนตัวไปยังปั๊มน้ำมันเจ้าประจำ เพื่อเติมน้ำมันเบนซินให้เต็มถัง และมองมาตราวัดอย่างมีความสุข จากนั้นเขาจะขับรถไปที่สนามแอนฟิลด์และจอดบริเวณเดิมทุกครั้ง ที่จอดรถหมายเลข สามสิบเก้า ทางฝั่งเซนเทนารีสแตน ก่อนลงสนามนั้นจะเข้าห้องน้ำราวๆ สามถึงสี่ ครั้ง เพราะมีความเชื่อว่าการปัสสาวะจะเป็นการผ่อนคลายเส้นประสาท และเป็นส่วนหนึ่งในการอบอุ่นร่างกาย และเขานั้นยังชอบเดินลงสู่สนามเป็นคนสุดท้าย และจะไม่ลืมแตะป้าย This is Anfield ในอุโมงค์ทางออกอย่างเด็ดขาด หลังจากเดินลงสู่สนาม จะเอาพื้นสตั๊ดเคาะกับเสาด้านขวา กระโดดแตะคาน เอาสตั๊ดเคาะกับเสาด้านซ้าย ปิดท้ายด้วยโบกมือทักทายภรรยาที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ จากนั้นค่อยเริ่มการแข่งขันได้ เพื่อนๆคิดว่าจะมีนักฟุตบอลที่มีความเชื่อสุดแปลกแบบนี้อีกหรือไม่ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รับชมข่าวสารฟุตบอล และที่เด็ดบอลเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามหกห้า วี เก้า และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ